รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ห้องเรียนเรื่องลาว
ฟอยล์ทาสี แล้วมันจะมันจะใช้ยังไงอะอะ ลองดูอยากให้ลองใช้ก็จะลองดู ฮะ อะไรเนี่ย
ฝ้าย
ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
ก็
ดูฝืน
ก็ก็อาจารย์อะให้เราเนี่ยซ่อมบอร์ดภาษาลาวแล้วให้เอาฟอยล์ทาสีทากระดาษ เนี่ยก็ ก็ยังทำอยู่ก็ยังงงๆว่า แล้วมันจะทาสีได้ยังไงอะแล้ว ทาลงบนกระดาษเนี่ยนะ อย่างได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
แปลกอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเลิกเรียนเราไปถามอาจารย์กันเดี๋ยวเราช่วยเตือน
เออไม่งั้นไม่เสร็จแน่เลยอะ
เอ้าอาจารย์สวัสดีครับ
สบายดี ว่าจังไหน
นักเรียนทำความเคารพ
สบายดี
สบายดีอาจ
ดีอาจาร
อาจาร
า
ย์
ย์สบายดี
รย์
สบายดีน้องๆหมดทุกคน คาบนี้เป็นคาบทำอิฐเลยเนาะมื้อนี้ อาจารย์จะพาน้องๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ช่างไม้กัน แต่ก่อนอื่นหมดมื้อนี้ อาจารย์จะมีอุปกรณ์อันนึงมาแนะนำน้องๆก็คือนี่ นี่ นี่ ออกเสียงตามอาจารย์เด้อ อันนี้เอิ้นว่า ฟอยทาสี
แปรง
แปรง
แปรงทาสี
ทาสี
ทาสี
อืม ฟอยทาสี
แปรง
แปรง
แปรงทาสี
ทาสี
ทาสี เอาอีกเทื่อหนึ่งแจ้งแจ้งชัดเจนตามอาจารย์เทื่อละคำ ฟอยทาสี
แปรงทาสี
แปรงทาสี พวกน้องเป็นอย่างมื้อนี้นะ คือพากันบ่ได้กินข้าวเช้ามาบอกคือเป็นมึนๆเบอๆ
พวกเราโอเคครับ แล้วอาจารย์โอเคหรือเปล่าครับ ทานข้าวมาหรือยัง หรือว่ามีหน้ามืดวิงเวียนอะไรอย่างนี้ไหมครับ
โอ้ย พวกน้อง เบิ่งหน้าเบิ่งตาอาจารย์ก่อน อาจารย์สดชื่นขนาดเลยบ่ได้เป็นอย่างเลย พวกน้องแหละมีอย่างบ่
ก็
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 ก็หยัง
ก้อนนี้มันคือแปรงทาสีค่ะอาจารย์
แม่นแล้ว แปรงทาสี
แล้วฟอยล์ทาสีมาจากไหนอะคะ
ฟอยล์ทาสีมาจากไส
ค่ะ
โอ้ย เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังน้องๆ ฟอยล์ทาสีนี่นะ ในภาษาลาวก็คือแปรงทาสีในภาษาไทย ฮู้บอเนาะทุกคนเข้าใจกันแล้วบอ
เข้าใจแล้วค่ะ
ถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวมามื้อนี้อาจารย์จะพาน้องๆไปเฮียนคำอื่นกันดีกว่าบอ
ได้ค่ะ
เนาะเพราะว่าเราจะได้เข้าใจเรื่องฟอยล์กับแปรงให้หลายขึ้น
ครับ
ดีเนาะโอเคคันสั้นเราไปกันเลยเนาะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลย
ห้องเรียนเรื่องลาว
อ่าน้องๆ หลังจากที่เราได้ฮู้คำศัพท์เนาะเกี่ยวกับกับฟอยล์แล้วก็ฟอยล์ทาสีไปแล้ว เดี๋ยวส่วงคำศัพท์เนาะอาจารย์จะให้น้องๆออกมาอ่านคำศัพท์ที่อาจารย์มีไว้อยู่ในกระดาษในมือนี้ คนทำอินหัวหน้าห้องเอาไผ่ดี
หนูค่ะ
เอาน้องเลยบอก
ใช่ค่ะ
นั่นนี่คือเขาจะต้องแสดงเป็นสปิริตเป็นบอก
ใช่แล้วค่ะ
ออกมาก่อนอ่ะ
สปิริต
ไปเรียนหัวหน้าห้อง
ไม่ใช่เลยค่ะ จะได้เลือกคำที่ง่ายก่อน
โอเค
โอ้ยราย
เห็นบอก
การ
อ่านเลยน้องไฟ
บานประตู
นั่นดิ อาจารย์ว่าแล้ว พอเฮียนโดดแล้วก็เมนได้โลด
ได้เลย
โอ้ยอ่านไหม
บานประตู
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 อ่าเห็นบอกอ่านได้แต่ว่าเสียงอย่าฟ้าวก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ
บานประตู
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 แปลว่าอย่าง
บานประตู
ประตู
แปลว่า
บาน
ประตู
ประตูก็คือบานประตู
บานประตู
ครับ
โอเค คือกันแม่นบอ
ใช่ค่ะ
เอาอีกคำหนึ่งซะในฐานะเป็นหัวหน้าห้อง
นี่ค่ะ
คำไหน
เลื่อยไม้
ฮันเดแมนบอน้องๆแมนบอ
แม่ครับ
เพื่อนไม่ค่อยมั่นใจ
เออ สงสัยมูฮันก็คิดว่ามันน่าจะแม่นหรือบอเนาะอ่ะ
นะ
คำนี้อ่านมา
เลื่อยไม้
เลื่อยไหม
อ๋อเลื่อยไม้
เลื่อย
เลื่อย
ไม้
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 เลื่อยไม้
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 มีความหมายว่า
เลื่อยไม้
เลื่อยไม้ คนต่อไปเอาไผ่ดี เอาไผ่ดี
เท่าต้าเมื่อกี้นี้ไม่มองเลย
เป็นไผ ไม่มองอ่าตาออกมาตาออกมา นี่แหละ อาจารย์จะมักเอาคนที่บ่มักเบิ่งอาจารย์ ดังนั้นแล้วเวลาเรียนภาษาลาวนี่ต้องเบิ่งต้องซบตาบ่เข้าใจก็ต้องถามต้องเบิ่งต้องเบิ่งแบบนี้เป็นบ่ตาเอาคำนี้ดีกว่า นี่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 
นี่เหรอครับ
เออ อ่านเลยอ่านเลย
วงกบ
อ่านใหม่
วงกบ
อีกรอบหนึ่ง
วงกบ
อีกรอบหนึ่ง
วงกบ
โอเค ภาษาลาวบอกว่า วงกบ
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 ไม้เดี๋ยวออกจากอาจารย์ไกลๆแน่อาจารย์ยันเอาออกไป
โทษครับ
อาจารย์เสียวใส่ติงเอายับออกไปอ่าอ่าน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 มาจากไหน
วงกบ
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 อ่าวงกบมีความหมายว่า
วงกบ
ประตู
ไปไปไปนั่งบอลอาสมเจยเราพยายามได้ เราพยายามเอาคำต่อไปเนาะมื้อนี้อาจารย์เห็นคนที่แบบมื้อนี้แปลกแปลกได้ทุกมื้อนี้ทรงผมเพิ่นจะเออเป็นแบบธรรมดามื้อนี้เพิ่นจะมีความเป็น
แล้วครับ
มีความเป็นแบบ
เกาหลี
เกาหลีผู้นำผู้นำผู้นำอาจารย์ยังไม่ได้ว่าเวลาได้นะรู้สึกโตกันแล้ว
ไปร้านซาลอนมา
โอเคอ่ะอ่ะอ่ะออกมาออกมา ออกมาเลยเนาะ
อ้ย
เฮ้ยวันนี้ผมสวยจัง
เมนเมนเมนเพิ่นบอกว่าอาจารย์แซวน้องเด้อ
อย่ามาโดนนะ
เออเอาคำใดอันนี้คือให้สิทธิ์เราเลย
นี่ครับ
เอ้าบ่แม่นหมูอ่านละบ่
บอ
ยังบ่
ยังครับ
ยังก็อ่านต่อ
กบไม้
อีกรอบหนึ่ง
กบไม้
อีกรอบหนึ่ง
ตลกอะ
กบไม้ กบไม้
กบไหม
กบไม้หรือก๊อกไม้
กบไม้
โอเค กบไม้
กบไม้
กบ
กบ
ไม้
ไม้
กบ
กบ
ไม้
ไม้
โอเค
อันไหนอีกดีนะ
กบไม้แปลว่าอย่างแปลก่อน
กบไม้แปลว่ากบเหลาไม้ กบไม้
กบ
เฮ้อ
กบไม้ กบใส่ไม้
อ๋อ เออ กบ กบอันนี้เนาะบ่แม่นกบเหล่าไม้อันนี้แม่นบ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
กบใส่ไม้อย่างวืดวืด
โอเค โอเคอ่ะไปคำต่อมาคำต่อมาอ่านตัว
อันนี้ดีกว่า
อืม อันนี้อ่านว่า อ่านว่า
ไม้ท่อน
ไม้หยัง
ไม้ท่อน
ไม้ทอน
อ๋อไม้ทอน
ไม้
ไม้
ทอน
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 ไม้ทอน
ไม้ทอน
ภาษาลาวเอิ้นว่า ไม้ทอน ภาษาไทยเอิ้นว่าจังไหน
ไม่สู้
ไม้
ไม่ซุงแม่นบอกอ่าอ่ะพอแล้วชมเชยสุดท้ายสุดท้ายน้องปูออกมาน้องปู สุดท้ายแล้ว
หันไปหาไข่เหล่าปู
เธอไง
หันมาทำไม
ปู่เอาคำสุดท้ายดีกว่าคำสุดท้ายอ่านมาจากไหน
ปรุงแต่งไม้
อ่าปรุงแต่งไม้ปรุงแต่งปรุงแต่งหมายถึงว่าทำเนาะปรุงแต่งหมายถึงว่าทำถ้าสมมติว่าปรุงแต่งไม้มันก็จะหมายถึงว่า แปรรูปไม้
ไม้แปรรูป
แปรรูปไม้หรือไม้แปรรูป
ไม้แปรรูป
ไม้แปรรูป
ไม้สำเร็จรูป
อืม
ไม้ที่พร้อมแล้ว พร้อมใช้เลย
ไม่ไม่ไม่กำลังทำอยู่
อ๋ออย่างนั้น
อ๋อเป็นกำลัง
ยาหรือเปล่า
เป็นกริยา
เป็นกริยา
กำลังทำอยู่
เออ
กำลังแปรรูปไม้
แปรรูปไม้
แปรรูปไม้ภาษาลาวเอิ้นว่าปรุงแต่งไม้ ซึ่งถ้าน้องๆไปที่ประเทศลาวจะเห็นโรงงานปรุงแต่งไม้ก็คือโรงงานแปรรูปไม้
อ่า
นั่นคือลาว โอเค หมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วบอกอ่ะชมเชยน้องๆเนาะโอเค
เลย
น้องๆ ได้คำศัพท์ไปหลายคำศัพท์มันค่อนข้างเฉพาะพอเฉพาะเขาอาจจะสับสน ดังนั้นแล้วเวลาเขาใช้เขาก็ต้องเบิ่งนำพร้อมอันไหนมีอันไหนบ่มีเนาะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเขาจะไปเฮียนประโยคเพื่อให้เข้าใจเพิ่มเติมอีกเนาะ
ครับ
โอเคป้าเฮาไปกันเลย
ไปกัน
เลยค่ะ
ห้องเรียนเรื่องลาว
อ่าน้องๆ หลังจากที่เฮาเฮียนฮู้คำศัพท์เกี่ยวกับไม้มาแล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะพาน้องๆ มาเฮียนฮู้เกี่ยวกับประโยคกันเนาะซึ่งประโยคในมื้อนี้อาจารย์เกี่ยมมาแล้วเนาะมีประโยคก็คือว่าอันที่หนึ่งประโยคที่หนึ่งก็คือช่วยเอาฟอยล์ทาสีให้แดได้บอ
ช่วยเอาฟอยล์ทาสีให้แดได้บอ
นี่ฟอยล์ฟอยล์ช่วยเอาไฟ
เล่นมุกเหรอ
เออ
ก็หนูเข้าใจผิดจะได้จำว่าเออไม่ผิดอีก
แมนบ่ผิดดีดีดีแล้วเฮาที่บ่ได้จื้อกันสับสนเนาะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวชิงง
ขออีกที
ช่วยเอาฟอยล์ทาสีให้เดได้บอ
ช่วยเอาฟอยล์ทาสีให้แดได้บอ
อ่าช่วยเอาฟอยล์ทาสีมีความหมายว่า
ช่วยเอาแปรงทาสี
ให้หน่อย
ให้หน่อยได้ไหม อย่าเอาฟอยล์ตรงนี้นะ
เมื่อกี้
เนาะ
มาแล้ว
ฟอยล์ดังนั้นแล้วอันนี้ฟอยล์คือแปรงเนาะส่วนประโยคตัวที่สองอ๋อประโยคที่สองนี่เดี๋ยวอาจารย์จะว่าจังซิกกันแล้วกัน เพราะว่าเรามีคำศัพท์เกี่ยวกับไม้เนาะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าห้านของเจ้าขายไม้ปรุงแต่งบอ
ฮ้านของเจ้าขายไม้ปรุงแต่งบอ
ห้านของเจ้า
ฮ้านของเจ้า
ขายไม้ปรุงแต่งบอ
ขายไม้ปรุงแต่งบอ
อ่าห้านของเจ้าแปลว่าอย่าง
ร้านของคุณ
อ่าขายไม้ปรุงแต่งบอแปลว่า
ขายไม้แปรรูป
หรือเปล่า
ฮันแหละน้องๆเนาะถ้าแหละเฮียนมาโดดแล้วเขาก็เริ่มเข้าใจ
แหละ
เอาสุดท้ายบ่เอาอีกจากประโยคนึงเนาะ
ประโยคสุดท้าย
ก่อนจบเนาะ
ครับ
เนาะเขาจะได้ใช้ให้มันถูกต้องอ่ะก่อนจบก็ได้อืมเอาว่าจากไหนดีเนาะบานประตูแบบนี้ใช้ไม้ยางดีได
บานประตูแบบนี้ใส่ไม้อย่างดีได
อ่าบานประตูแบบนี้
บานประตูแบบนี้
ใช้ไม้อย่างดีได้
ใส่ไม้อย่างดีได
อ่าบานประตูแบบนี้ใช้ไม้อย่างดีได้
บานประตูแบบนี้ใส่ไม้อย่างดีได
แปลว่าจังไหนบานประตูแบบนี้
บานประตูแบบนี้
ใช้ไม้อย่างดีได้
ใช้ไม้อย่างดีนะคะ
อันนะอุ้ยน้องๆสั้นตัวเฮียนมาแล้วเขาก็เข้าใจ หัวอาจารย์อย่างหัวอย่างหัวอย่าง <laughs> เนาะคืออาจารย์มีแหงน่ะฮู้จักบ่มีแหง
มีแรง
เอออาจารย์สดชื่นน่ะมื้อนี้นะเพราะว่าลูกศิษย์นี่เอาใจใส่ในการเฮียน อาจารย์ก็เลยมีความสุขในการสอนเนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้เฮาคิดว่าเฮียนหลายพอสมควรละได
ค่ะ
เนาะเฮาพักผ่อนกันดีกว่าบ่
ดีเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาเจอกันชั่วโมงหน้า
ค่ะ
เนาะชั่วโมงนี้มีอย่างถามอาจารย์บ่อย่าลืมฟอยกระแปง
ใช่เดี๋ยวจะได้ไปทำบอร์ดต่อด้วย
อ่าเราไปทำบอร์ดให้มันเงียบห้อยเนาะอ่าถ้าบ่มีอย่างแล้วหัวหน้าห้อง
นักเรียนทำความเคารพ ขอบใจอาจารย์
เชิญพักผ่อนได้
เกร็ดความรู้ภาษาลาว ฟอย ในภาษาลาวจะแตกต่างกับความหมายในภาษาไทย เพราะฟอยสำหรับชาวลาวจะมีลักษณะคล้ายแปรง เช่น ฟอยทาสี หรืออย่างไม้กวาดก็จะเรียกว่า ฟอยกวาดเฮือน ส่วนคำว่า แปรงสีฟัน ในภาษาไทยนั้น ชาวลาวเรียกกันว่า ฟอยถูแข้ว นั่นเอง
ห้องเรียนเรื่องลาว